เตรียมพบกับ HONOR 500 Pro ที่จะเปลี่ยนแปลงวงการสมาร์ทโฟน ด้วยเทคโนโลยี สาม ดี Ultrasonic ที่ล้ำสมัย และความเร็วในการปลดล็อกโทรศัพท์ ในเวลาเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที พร้อมมาตรฐานการต้านฝุ่น และน้ำระดับ ไอ พี หกสิบเก้า เค ทำให้ HONOR 500 Pro กลายเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดในปีนี้ HONOR 500 Pro ไม่ใช่แค่อีกหนึ่งสมาร์ทโฟน แต่เป็นก้าวกระโดดของเทคโนโลยีที่นำเสนอประสบการณ์ใหม่ ในการใช้งานด้วยเทคโนโลยี สาม ดี Ultrasonic ที่ผสมผสานกับระบบ Optical ทำให้การปลดล็อกโทรศัพท์ด้วยร่างนิ้วมีความแม่นยำ และรวดเร็วมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ HONOR นำเสนอเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกและปลอดภัย แต่ที่น่าสนใจคือ HONOR 500 Pro ไม่ได้หยุดที่เทคโนโลยีการปลดล็อกเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ที่ยอดเยี่ยมเช่น ชิป Snapdragon แปด Elite ที่มอบประสิทธิภาพสูงสุดแบตเตอรี่ แปดพัน mAh ที่ใช้งานได้นานและกล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี ที่พร้อมจับภาพคมชัด ในทุกสถานการณ์นี่คือสิ่งที่ทำให้ HONOR 500 Pro แตกต่างจากคู่แข่ง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดที่จะพูดถึง HONOR 500 Pro ยังมีกล้อง Periscope ห้าสิบ เอ็ม พี ที่ช่วยให้ถ่ายภาพได้ทั้งใกล้และไกลอย่างชัดเจน นี่เป็นจุดที่อาจทำให้ผู้ใช้บางกลุ่มเห็นความจำเป็นของการมีกล้อง Periscope แต่บางคนอาจคิดว่าเป็นเพียงฟีเจอร์เพิ่มเติม ที่ไม่จำเป็นคุณคิดยังไง มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นได้เลย สำหรับ HONOR ห้าร้อย ยังคงมีข้อดีของมันเอง ด้วยชิป Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ที่มอบประสิทธิภาพที่ดีพอใช้สำหรับการใช้งานประจำวัน และราคาที่อาจจะน่าสนใจกว่า HONOR 500 Pro สำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพแต่ไม่ต้องการจ่ายเงินมากเกินไป สรุปแล้ว HONOR ห้าร้อย และ HONOR 500 Pro เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจทั้งคู่ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ และราคาคุณคิดว่า HONOR 500 Pro คุ้มค่ากับราคาที่สูงกว่าหรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ อ้างอิงเพิ่มเติม HONOR ห้าร้อย Series Phone Specs Leak เอช ที ที พี เอส colon slash slash www tmobicenter com slash content slash honor ขีดห้าศูนย์ศูนย์ขีด series ขีด phone ขีด specs ขีด leak ขีดสองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี ขีดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอ เอช เอ เอส พี HONOR ห้าร้อย Series Launch Date เอช ที ที พี เอส colon slash slash www tmobicenter com slash content slash honor ขีดห้าศูนย์ศูนย์ขีด series ขีด launch ขีด date ขีด camera ขีด specs asp HONOR ห้าร้อย Pro Camera Specs Leak เอช ที ที พี เอส colon slash slash www tmobicenter com slash content slash honor ขีดห้าศูนย์ศูนย์ขีด pro ขีด camera ขีด specs ขีด leak asp HONOR ห้าร้อย Series Design Pre-order เอช ที ที พี เอส colon slash slash www tmobicenter com slash content slash honor ขีดห้าศูนย์ศูนย์ขีด series ขีด design ขีด preorder ขีด china ขีดสองศูนย์สองห้า asp จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gsmarena com slash honor underscore ห้าศูนย์ศูนย์ underscore pro underscore สาม d underscore ultrasonic underscore in underscore display underscore fingerprint underscore scanner ขีด new ขีดเจ็ดศูนย์สามเก้าหก php วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก